เรียนพยาบาล สี่ ปีมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ BerryyMint Channel นะคะ ก็นี่นะทำสองคลิปรวดเลยนะคะ <laughs> ในชุดเดียวเนาะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาใช่ไหมคะ โอเค ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของ เอิ่มค่าใช้จ่ายเนาะในเรื่องการเรียนนะคะ มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างจิปาถะเนาะตั้งแต่เข้ามาจนถึง ปีสี่เลยเราจะคุยกันยาวๆเลยนะคะ แต่ว่าไม่นานหรอกเนาะ ก็ เอ่อค่าแรกเข้าเนาะนี่แอบไปถามน้องปีหนึ่งปีล่าสุดมานะคะ น้องบอกว่าเออพอตอนที่เราสอบติดเนาะสัมภาษณ์อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตัวจริงเข้ามาเนาะเราก็จะต้องมามอบตัวใช่ไหมคะเราก็จะต้องเสียเงิน เจ็ดพันหกร้อย บาทนะคะ ก็เป็นค่าแรกเข้าอะไรพวกเนี้ยก็จะมีเขาก็จะมีรายละเอียดบอกเนาะว่ามันเป็นค่าอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงแต่ละปีอาจจะบวกลบนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะ แตกต่างกันไปเนาะหรือแบบอาจจะเท่ากันก็ได้ <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็พอเข้ามาเนาะเราก็จะต้องมีอะไรชุดนักเรียนเนาะชุดนักเรียนเสื้อนักเรียนสักสามตัวสี่ตัวอะไรอย่างงี้ก็เป็นปกติเนาะเข้ามหาลัยไหนก็ต้องซื้อ แล้วก็เป็นรองเท้านะรองเท้าที่เราใช้ก็จะเป็นรองเท้าบัดดี้เนาะ อาจจะเป็นเปปเปอร์เมนต์หรือจะเป็นอะไรก็ได้ คือตอนที่มอบตัวเขาก็จะมีขายเนาะเราก็ซื้อกับป้าข้างล่างนั่นก็ได้นะคะแล้วก็อุปกรณ์การเรียนต่างๆเนาะอืมอันนี้แนะนำอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเรามีทุนทรัพย์พอเนาะเราซื้อ iPad ไปเลยนะคะ คือ iPad อะถ้าซื้อตั้งแต่ปีหนึ่งอะจะใช้คุ้มมากเนาะในการเรียนวิชาต่างๆเนี่ยแบบปีหนึ่งอะก็จะเป็นทั้ง Anatomy ทั้งแบบ Physiology อะไรต่างๆเนาะเราจะสามารถแบบว่าเอ้ยเรียนไปด้วยจด เลคเชอร์ไปด้วยแล้วก็แบบเออเอารูปมาประกอบอะไรเงี้ยคือมันจะสะดวกสบายมากๆนะคะ ถ้าเราแบบเออใช้ตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่เนี่ยมันจะคุ้มมากๆเลยนะอืมก็ถ้าใครมี ทุนพอนะคะก็ซื้อ iPad ไปเลยก็ดี เพราะว่าถ้าเวลาที่เราแบบเรียนอย่างเงี้ยอาจารย์แจกสไลด์ก็อาจจะมีปัญหาว่าเออปริ้นสไลด์ไม่ทันเนาะอืมหรือแบบปริ้นเอกสารประกอบการสอนไม่ทันอะไรเงี้ยถ้าแบบไม่มีเครื่องปริ้นก็ต้องไปหาปริ้นตลอดเวลาตลอด สามสี่ ปีอย่างเงี้ยมันก็ยุ่งยากเหมือนกันแบบอืม cost ก็เยอะเนาะแบบเออค่าปริ้นทีหนึ่งก็แพงนะคะ เพราะว่าถ้าปริ้นสไลด์อย่างเงี้ยถ้าไม่เป็นสไลด์สีมันก็จะดูภาพไม่ค่อยสวยถ้าใช้โทรศัพท์ดูมันก็จอเล็กอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ iPad เนี่ยพี่ว่าคุ้มมากๆเลยนะ เพราะว่าจนถึงปีสี่ก็ยังต้องใช้ iPad เรียนอยู่เลยอะไรพวกเนี้ยเนาะ อืม นะคะ ก็อืมอันนี้ก็เป็นสิ่งของใหญ่เลยเนาะ ถ้าถามว่าต้องเลือก iPad กับโน้ตบุ๊กเนี่ยจะเลือกอะไรอ่ะ คือตอนนี้ iPad มันก็มีแอปที่แบบว่าสามารถทำงาน Word ทำงาน พี ดี เอฟ ได้ไปในตัวแล้วสามารถซื้อแบบคีย์บอร์ดเพิ่มมาได้ด้วยอะไรเงี้ย พี่ก็รู้สึกว่า iPad มันจะคุ้มกว่า เพราะว่าถ้าอย่างเวลาที่เราจะอ่านหนังสืออะไรเงี้ยเราก็เอ่อจะสมมติจะไปอ่านข้างนอกอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องแบบขนชีตขนหนังสือเรียนไปก็แบบแบก iPad ไปอันเดียวก็ถือว่าคุ้มเหมือนกันนะอืมถ้าต้องเลือกนะก็คิดว่า น่าจะต้องเลือก iPad มากกว่านะส่วนตัวพี่นะ แล้วก็ถ้าถามว่าโน้ตบุ๊กจำเป็นไหมมันก็ยังจำเป็นอยู่น้องแบบอะไรวะ <laughs> มันก็ยังจำเป็นอยู่ในเรื่องเวลาที่เราจะทำรายงานหรือว่าจะทำอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ ก็มีไม่เยอะนะอืม อย่างพี่ก็มีเหมือนกันก็ ถามจริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะเพราะว่าใช้ของเพื่อน <laughs> นะก็ก็เอาจริงๆที่คิดว่าถ้าถ้าต้องเลือกระหว่าง iPad กับโน้ตบุ๊กอะพี่จะเลือก iPad มากกว่า อืมแล้วว่าพี่มาซื้อตอนปีสามก็จริงๆตอนแรกคิดว่าไม่จำเป็น แต่แบบพอเริ่มเริ่มเรียนไปเรียนไปมันก็จำเป็นนี่ <laughs> จำเป็นมากด้วยนะก็เลยก็เลยซื้อนะคะอืมก็ iPad เนาะแล้วก็มีอะไรอีกอะ พวกอุปกรณ์การเรียนต่างๆนะคะก็ ถ้ามี iPad ก็ไม่ต้องซื้อปากกาสีใช่ไหมปากกาสีไม่ต้องซื้อไม่ต้องเปลืองด้วยอืมค่าปากกาสีแบบเสียหายหลายหลายหมื่นหลายแสนแล้วนะ <laughs> ใช่ไหมอืมแล้วก็ มันก็จะมีค่าที่แบบอ่านหนังสือเรียนแต่ละเทอมอย่างเงี้ยบางทีก็รุ่นพี่ส่งต่อมาหรือบางทีเราก็ต้องซื้อเพิ่มเองอาจจะแบบปรับเนื้อหาใหม่ปรับหลักสูตรใหม่อะไรเงี้ยก็ซื้อหนังสือเพิ่มเติมแล้วก็จะมีเรื่องของอาจจะมีเก็บเงินของคณะอะไรเงี้ยแต่ละเดือนเพื่อเอาไปใช้จ่ายต่างๆที่เป็น เอ่อส่วนรวมเนาะเป็นงานส่วนรวมงานแบบทำพานไหว้ครูอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็จะเป็นแบบ รายละเอียดยิบย่อยเนาะแบบซื้อเสื้ออะไรเสื้อคณะเสื้อคณะอะไรเงี้ยเสื้อแบบ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอืมค่าใช้จ่ายก็ถามว่าเยอะไหมที่เป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นของการเรียนพยาบาลเนี่ยไม่เยอะเลยนะ อุปกรณ์ที่ต้องซื้อก็จะมีแบบ stethoscope ที่แบบเอาไว้ฟังอะไรเงี้ย ซึ่งถ้ารุ่นพี่เขาส่งต่อให้เราก็ไม่ต้องซื้อ อืมของพี่ก็ได้ฟรีมาเหมือนกัน นะก็ก็ไม่ต้องซื้อใช่ถามว่ามีอะไรอีกอะ ไม่ค่อยมีเลยนะที่เป็นอุปกรณ์การเรียนอ๋อที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือพอปีหนึ่งเทอมปลายๆอะเราก็จะต้องตัดชุดพยาบาลเพราะว่าปีสองเทอมสอง อืมเราจะต้องขึ้นตึกหรือเทอมหนึ่งอาจจะขึ้นแล้วหรืออะไรสักอย่างเนี่ยอืมไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้องต้องตัดชุดพยาบาลเนาะชุดละประมาณเจ็ดแปดร้อยอะไรเงี้ยสามชุดน่าจะเจ็ดร้อยสามชุดพันสองพันหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะอืมอันนั้นก็จะต้องเป็น ที่เราต้องจ่ายเนาะ มันก็ต้องจ่ายนะคะชุดพยาบาล เออแล้วก็จริงๆอ่ะรุ่นพี่เขาก็อาจจะมีส่งต่อมาเหมือนกันแต่ว่าอืมก็อาจจะใส่ไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ต้องมีชุดใหม่ด้วยเนาะอืมก็เป็นมีค่าชุดพยาบาลแล้วก็จะมีชุดที่เป็นชุดสีฟ้าชุดสีฟ้าแบบชุดออกชุมชนอะไรเงี้ยเอออันนั้นก็ต้องตัดเหมือนกัน อืม แล้วก็พอขึ้นปีสองอะก็จะต้องซื้อรองเท้าที่เป็นรองเท้าคัชชูมีส้นอะไรเงี้ยอืม เนี่ยน้อยมากเลยนะระหว่างสี่ปีเอาจริงๆที่เยอะก็จะเป็นแบบอ่ะอาจจะมีค่าหนังสือแต่ละเทอมอะไรเงี้ยแต่แบบแต่ละวิชาก็เป็นเอกสารประกอบการสอนหมดแล้วนะส่วนใหญ่อาจจะไม่ต้องค่อยซื้อเท่าไหร่ แล้วก็ปีหนึ่งที่แบบจะเข้ามาอะไรเงี้ยจะต้องซื้อหนังสืออะไรรอไว้ไหมคะอะไรเงี้ยคือไม่ต้องเลยเนาะก็ เขาก็จะ จัดหาให้เราอะเรามีหน้าที่จ่ายตังค์อย่างเดียว เนี่ยค่าใช้จ่ายน้อยมากเลย <laughs> คือจะมันจะไปเยอะตรงที่แบบค่ากิน ค่าแบบ ฟุ่มเฟือยอะไรของเราที่แบบเราอยากได้อะอืมถ้าตรงนั้นตัดไปจริงๆแล้วค่าใช้จ่ายไม่เยอะเลย เพราะว่าแบบข้าวก็ฟรีสามมื้อใช่ไหมอืมแต่ว่าตอนจบเนี่ยกำลังเศร้าอยู่ถ้าแบบจบปีสี่ใช่ป่ะเราก็จะไม่มีข้าวฟรีกินแล้วอะ คือข้าวฟรีที่แบบที่เขาโพไวให้เราอะไรเงี้ยคือแบบมันคุ้มมากๆเลยนะมันทำให้เราแบบเอ้ยประหยัดเงินได้เยอะมากจริงๆ อืมแล้วก็ ค่าอะไรอีกนะ ไม่มีอะหมดแล้วพี่คิดว่าหมดแล้วเพราะว่าค่าอุปกรณ์การเรียนอะไรพวกเนี้ยแทบจะไม่มีเลยเพราะว่าเขาก็มีให้ทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยอืม อ่าก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆที่แบบว่าอาจจะมาเรียกเก็บเพิ่มบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนปีสี่เนี่ยก็จะมีก็จะเริ่มเยอะขึ้นเนาะจะต้องเก็บเงินไว้ตอนปีสี่มีค่าสมัครสอบค่าเอ่อสมาคมค่าอะไรพวกเนี้ยอะไรก็ปีสี่เราปล่อยเขาไปเนาะ <laughs> ก็เข้ามาปีหนึ่งก็จริงค่าใช้จ่ายก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่ามันจะเยอะก็อาจจะต้องแบบอันนี้ก็ต้องซื้อใหม่อันนี้ก็ต้องซื้อใหม่อะไรเงี้ยมันก็ มันก็นิดนึงนะแต่ว่าพี่คิดว่าโดยรวมอะ ไม่ค่อยมีอุปกรณ์อะไรที่เราจะต้องแบบว่าสรรหาซื้อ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 เลยอืม นะคะก็ประมาณนี้นะ ตอบคำถามให้น้องได้บ้างไหมก็ไม่รู้ <laughs> แต่เดี๋ยวดูซิแอบจดค่าอะไรไว้อีก อืมค่าอุปกรณ์การเรียนค่าชุดนักเรียนค่ารองเท้าบัดดี้อะไรไม่ค่อยมีอะไรเลยปีสองปีสามก็รู้สึกว่าแบบไม่ค่อยต้องมีค่าอะไรจ่ายอะไรเท่าไหร่เลยนะคะก็ประมาณนี้นะคะถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยเนาะคอมเมนต์ถามไว้ก็ได้นะคะอันนี้ก็ประมาณนี้จริงๆนะคิดไม่ออกแล้วว่ามีค่าอะไรอีก ส่วนใหญ่มันมีแต่แบบว่าค่าค่าที่ตัวเองต้องจ่าย เออเดี๋ยวไว้ว่าเดี๋ยวไว้วันหลังนะพี่จะมารีวิว iPad ให้เนาะว่าแบบว่าเอ้ยมันต้องใช้แล้วมันแบบมีประโยชน์อะไรขนาดนั้นนะต้องเอาไป defend ให้แม่ซื้อให้ใช่ไหม ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ